ดูบรรยากาศของฝาก วัดเที่ยวเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมถามก่อนตรงนี้เป็นเขตไหนพอดีขับรถผ่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ดูบรรยากาศของฝากวันนี้ วันอาทิตย์นะครับ ดูเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่านะคนเยอะแยะเลยนะครับ บรรยากาศมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมถามก่อนตรงนี้เป็นเขตไหนพอดีขับรถผ่านนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ มีนักท่องเที่ยวด้วย นี่มีรถบัสเข้ามานะครับ ใครที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ หรือขับรถผ่านไปผ่านมาอยากจะเข้ามานะครับ ที่นี่ทุเรียนราคาปลีก130 บาทเท่านั้นนะครับ มาถึงพื้นที่จันทบุรี130เท่านั้นเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ นี่
ลาดำค่ะ
130 130เดี๋ยวเข้าไปถามก่อนพี่ครับ
ลาดำมันจะหวานอยู่แล้ว
ตรงนี้เขตไหนอ่ะ
เขตอำเภอเมืองค่ะ
เขตอำเภอเมืองเลยเนาะโอ้โห
ค่ะขาขึ้นอีสานค่ะพี่
ขาขึ้นอีสานนะครับ นี่ลาดำเนี่ย โลละ130เท่านั้น
ใช่ค่ะ 330ทั้งร้านลาดำไม่ลาก็ 130 บาท
โอ้โห นี่ นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่yutthapong Channel นะครับ ผมอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับ วันนี้พาทุกท่านเดินดู ทุเรียนหน่อยนะครับ เป็นราคาปลีกนะสตอ สุมาลี3 โล 100นะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศไปก่อนนี่พาทุกท่านมาเที่ยวนะครับ อยู่ตรงศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ เมืองจันทบุรีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปทักทายหน่อย สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ขายดีไหมครับเนี่ย นักท่องเที่ยวผ่านเรื่อยๆนะครับนะโอ้โห5 กิโล 200ใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมครับช่วงนี้ ขายดีค้าขายร่ำรวยนะครับ สวัสดีนะครับ โอ้นี่ไปไหนกันเนี่ย <laughs> นะครับผมyutthapong Channel พาทุกท่านเดินทาง มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดจันทบุรีนี่มีหมากด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบกินหมากนะครับ ก็มีหมากบริการด้วยนะครับผม โหที่จันทบุรี5 กิโล 200 บาทนะครับ หวัดดีจ้าเราขายโลเท่าไหร่ครับเนี่ยลองกอง40 บาท โอ้โหช่วงนี้ขายดีนะวันอาทิตย์ นักท่องเที่ยวมาตลอดไหมครับ หรือว่า มาเรื่อยๆไหม มาเรื่อยๆ โอ้ค้าขายร่ำรวยนะครับ โอ้โห นี่ ผลไม้ราคาปลีกราคาส่ง ทุเรียนช่วงนี้ไม่ต้องห่วงทุเรียนแก่นะครับ นี่โลละ100เป็นของฝาก
กินทุเรียนนี่แหละ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหนี่
เอานี่ให้พี่เข้าไป เอาสลัด2 โล
เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆครับ
ไม่ได้กินอ่ะมันเหม็น
ถ่ายคลิปให้ดูวันนี้ที่จันทบุรีนะครับ โอ้ อร่อยไหมครับเนี่ยอร่อยนะครับขอบคุณครับ โอ้โหนี่นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับมีรถบัสขึ้นมาตรงนี้เป็นทางผ่านพอดีเลยเดี๋ยวผมพาเดินดูแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินถ่ายกลับเนี่ยให้ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับก็มีนักท่องเที่ยวมีพี่น้องนะครับเดินทางมาเที่ยว ที่จันทบุรีเรื่อยๆนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศ ที่ดีนะครับเป็นบรรยากาศดีแล้วก็ทำเลดีนะครับเป็นแหล่งค้าขายที่เหมาะนะครับฝนตกด้วยตอนนี้ เดี๋ยวหลบฝนก่อน ฝนตกนะครับแต่แดดออกนะ นี่รถบรรทุกไปแล้วนะครับรถบรรทุกผลไม้ไป อันนี้เป็น120นะครับราคาปลีก
แจกฟักทองยังไงแล้วแจกทุเรียนอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวรู้ขอ
เดี๋ยวดูไปก่อนเดี๋ยวดูกันไปก่อนครับ
อ่ะไป กระป๋องเหลืองขยะอยู่ใน
นะสวัสดีครับขายปลีกอย่างเดียวเหรอ
จ้าส่งด้วยค่ะ
ส่งด้วยส่งโลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
จ้าส่งโล110
110
จ้า110กว่า100นึง
110กับ 100 แล้วแต่สภาพของนะครับ
แล้วแต่สภาพของ จ้า
โอ้
เอาเขียนเอาเลยจ้ะ
อ่ะนะครับ
ห่อจ้าห่อจ้า
ฝนตกด้วยหยุดด้วย
อันนี้เปลือกบาง
อ่ะ หลวงพ่อมาด้วย
เนื้อเยอะ
<laughs> ไปเดี๋ยวพาเดินดูครับเดี๋ยวพาเดินดูก่อนดูบรรยากาศ คึกคักเลยทีเดียวนะครับเนี่ยรถบัสก็มีนักท่องเที่ยวมานะครับ เดี๋ยวเดินไปดูนะครับ เดี๋ยวเดินต่อเรื่อยๆวันนี้จะไป ที่ชายแดนต่อนะผมจะเดินทางไปชายแดนพอดีผ่านตรงนี้มาคนเยอะหน่อยก็เลยจะแวะให้ดูนะครับเป็นบรรยากาศที่คึกคักเลยนะครับช่วงนี้ โอ้โห ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีเลยนะครับตรงนี้ จันทบุรีนะครับอยู่อำเภอเมืองตอนนี้ครับ ผมเลยวิ่งผ่านมาหลายลงเขาปิดเนาะหลายลงเขาปิดทำการเพราะว่า เขาย้ายไปภาคใต้กันนะครับก็เลย เปิดน้อยหน่อยลงนะครับนี่บรรยากาศดีมากๆทำเลดีจังเลยนะครับหมุน360องศาเลยทีเดียวนะครับ กล้องพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อชะนี120วัน เดี๋ยวให้พี่เขาขายของก่อนเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย ทุเรียนจันทบุรีนะครับ ไม่อยากจะรบกวนพี่เขาเท่าไหร่เพราะว่าพี่เขาเนี่ยสังเกตดูว่ารถจะมาเรื่อยๆนะครับใครที่มาเที่ยวจันทบุรีเรียนเชิญเลยนะครับตรงนี้ ศูนย์ ตรงข้ามศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้นะครับจันทบุรี เนี่ย จะเห็นว่าทำเลดีมากๆนะครับ ชะนี120พี่สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ทำไมคนเยอะจังเยอะทุกวันไหมหรือว่าอ๋อเป็นวัน
วันนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อคนจะเยอะเฉพาะเสาร์อาทิตย์วันธรรมดามีไหมฮะ
ธรรมดาน้อย
น้อยนะแต่ก็มีมาเหมือนกัน
มีแต่น้อย
แต่น้อยนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับผมเฮงๆรวยๆนะครับ
ครับ
โอ้โห เดี๋ยวเดินไปดูนะ เนี่ยรถจะเข้ามาไม่หยุดติดสี่แยกพอดีเลยทำเลดีนะครับสตอก็มัดละ80ก็เอาเป็นว่าทุเรียนนะครับที่ จันทบุรี น่ารักจังเลยสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับโอ้ยหล่อจังเลยวันนี้นะครับ <coughs> ขออภัยตรงนี้เป็นแยกจันทบุรีอำเภอเมืองนะครับติดกับกองร้อยอาสา รักษาแผ่นดินนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับใครที่ ขับเข้ามาก็จะเห็นเลยนี่ ให้ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศการค้าขายดีมากๆเลยราคาก็ตั้งแต่100ถ้าเป็นมังคุดก็3 โล 100นะครับ ราคาตั้งแต่100 บาทขึ้นไปนะครับถึง130 บาททุเรียนราคาปลีกวันนี้นะครับ จะถ่ายให้มันได้สัก8 นาทีเนาะ8 นาทีนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ yutthapong Chanal จะพาทุกท่านเดินทาง ไปทุกที่นะครับที่มีผลไม้ในการค้าส่งนะครับ จะไปดูอะไรต่อผมว่าจะเดินทางต่อแล้วผมจะไปชายแดนน่ะพี่น้องเราโอ้เดี๋ยวแวะถามป้าเขาหน่อยตำอะไรวันนี้ ครับ
จ้ะ
ขายทุกวันไหมเนี่ย ขายตรงนี้ทุกวันไหม ขายดีไหมวันนี้เสาร์อาทิตย์ขายดีเนาะนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ
ดีจ้ะ ดีจ้ะ จ้า
วันนี้ตำอะไรครับ
ตำถั่วจ้า
ตำถั่วนะโอ้โห
จ้า
ตำถั่วไม่ได้มาขายทุกวันเหรอครับ
มาทุกวันแล้วจ้าอยู่ตรงนี้เองอยู่ข้างหลังนี่เองจ้ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้ ขายใกล้ๆนี่เองนะ
จ้ะไม่ได้อยู่ประจำ
อ๋อไม่ได้อยู่ประจำ
ขายแล้วก็ไปจ้ะ
ขายแล้วก็ไป
จ้า
เรื่อยๆนะครับ
จ้า
ขาขายร่ำรวยนะป้านะครับผม
จ้า จ้าซื้ออะไรล่ะหนู
มาดูจะไปชายแดนอีกไกลไหมครับ
โอ้ไกลเหมือนกันนะ
ไกลนะ
จ้า
80 กว่าโล
ใช่เออ
โอเคขอบคุณนะครับค้าขายร่ำรวยครับผม
จ้า จ้า
เนี่ยนะครับบรรยากาศนักท่องเที่ยวเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆยุทธพงศ์ก็ ไปเอากล้องมาใหม่แล้วนะครับหลังจากที่หลายท่านบอกว่า ถ่ายเหมือนอะไรนะ เหมือนกับ รถตกหลุมอ่ะคึกคักคึกคัก <laughs> ก็เลยไปเอามาใหม่แล้วนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนะครับปักหมุดมานะครับเป็นการท่องเที่ยวนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ท่านโชคดีนะครับสวัสดีนะครับผม